สำหรับเพลงอกหักของ Bodyslam นะครับ เพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ B minor นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆครับกด Subscribe BIG guitar studio ด้วยครับ ขอบคุณครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า ผมจะแบ่งโซโล่นี้เป็นสี่กรุ๊ปนะครับ เริ่มที่กรุ๊ปแรกนะครับ โอเค ดูช้าๆนะครับ นิ้วชี้เริ่มที่สายที่สองนะครับ ช่องที่ห้านะครับ ดีดลงไปนะครับ hammer on ลงไปช่องที่เจ็ดนะครับ อย่างนี้นะครับ ทำซ้ำอีกทีครับ โอเคครับ เอาใหม่นะครับ ทั้งหมดจะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ดีดช่องที่เจ็ดนะครับ สไลด์มาหาช่องที่สิบนะครับ ต่อไปเลยนะครับ เปลี่ยนนะครับ มาเป็นสายหนึ่งช่องที่สิบครับ สายที่หนึ่งช่องที่สิบสองนะครับ ทั้งหมดอีกรอบนะครับ ช่องที่ห้านะครับ ดีดช่องที่เจ็ดซ้ำนะครับ แล้วสไลด์มาช่องที่สิบนะครับ สายหนึ่งครับ ต่อไปกลับมาสายสองช่องที่สิบครับ สไลด์มาหาช่องที่สิบสองครับ กลับมาช่องที่สิบครับ อ่ะตรงนี้ใหม่นะครับ อีกรอบนะครับ สไลด์เอากลับ แล้วก็ดีดนะครับ แล้วสไลด์กลับไปที่ ช่องที่เจ็ดนะครับ อ่า เป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ช้าๆนะครับ ดีดและสไลด์กลับ อ่า ทั้งหมดจบแค่นี้นะครับ ในกลุ่มแรกนะครับ ผมได้ให้ดูใหม่นะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ต่อไปกลุ่มที่สองนะครับ จะเหมือนกับกลุ่มแรกในช่วงแรกนะครับ อ่าสังเกตว่าตรงนี้จะเหมือนกับกรุ๊ปแรกเลยนะครับก็คืออ่าดีดช่องที่ห้าสายที่สองครับ hammer on ลงไปแล้วก็อีกทีนึงครับ เหมือนกันเลยครับ แล้วก็ดีด ช่องที่เจ็ดนะครับ สไลด์ไปหาช่องที่สิบเหมือนเดิมครับ ต่อเลยนะครับแล้วก็สายหนึ่ง ช่องที่สิบ แล้วก็ช่องที่สิบสอง อ่าต่อจากนี้จะสำเนียงค่อนข้างยากหน่อยครับ อ่าสำเนียงเป็นนี้ครับ วิธีเล่นนะครับก็คือ ดีดแล้วสไลด์ไปหาช่องที่สิบสี่นะครับ แต่ดีดไปแล้วเราจะหยุดเสียงทันทีแต่เราว่าแต่วิธีการหยุดนะครับเราจะหยุดด้วย pick นะครับเราดีดลงไปที่ช่องที่สไลด์ไปหาช่องที่สิบสี่นะครับด้วยการดีดลงครับ แล้ว วิธีการหยุดนะครับให้ใช้สั่น pick นะครับ อ่าเหมือนลักษณะเราจะดีดขึ้นนะครับ หยุดลงไปนะครับลักษณะเป็นนี้ครับ อ่า โอเค อ่าช้าๆนะครับ สไลด์ช่องที่สิบสองไปหาสิบสี่หยุด หยุดด้วยการเหมือนจะดีดขึ้นนะครับเอาแตะ pick นี้แล้วก็ กลับมาเล่นโน้ตนิ้วชี้นะครับช่องที่สิบสองดีดขึ้นครับ แล้วก็หยุด หยุดด้วยการเหมือนจะดีดลงนะครับหยุดด้านอ่าหยุด ด้านบนของสายหนึ่งนะครับเอาใหม่นะครับช้าๆนะครับ ดีดสไลด์ไปหาช่องที่สิบสี่ดีดลงนะครับ หยุดด้วยการเหมือนจะดีดขึ้น แล้วก็ดีดขึ้นช่องที่สิบสอง หยุดด้วยการเหมือนจะดีดลง อย่างนี้นะครับ อ่าดูดูมุมนี้ใหม่ อย่างนี้นะครับ เอาตรงนี้ใหม่อีกรอบนะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนะครับ อ่าทั้งหมดจะมีการสไลด์ใหม่อีกรอบหนึ่งครับอีกทีนะครับช้าๆนะครับ อีกรอบนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นโน้ตบนสายสองนะครับ ช่องที่สิบนะครับ กลับมาเล่นโน้ตบนสายสองช่องที่สิบนะครับ ดีดลงไปแล้วก็ดีดอีกทีนึง แล้วสไลด์กลับนะครับ มาช่องที่เจ็ดนะครับ ตรงนี้อีกรอบนะครับต่อเนื่องนะครับ อ่าจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมเล่นกรุ๊ปที่สองอีกรอบนะครับ จบแค่นี้นะครับ ต่อไปกรุ๊ปที่สามเลยนะครับ กรุ๊ปที่สามเล่นลักษณะคล้ายๆเหมือนกันเลยครับ ในช่วงแรกนะครับ เล่นช่องที่ห้านะครับ สายที่สอง hammer on อีกทีหนึ่ง แล้วก็ดีดและสไลด์มาหาช่องที่สิบเหมือนเดิมครับ ต่อไปเลยสิบช่องที่สิบสายที่หนึ่งนะครับ ดีดครึ่งช่องที่สอง ต่อไปดีดช่องที่สองสไลด์มาหาช่องที่สิบสี่นะครับ ต่อไปเลยอ่าเอานิ้วชี้วางช่องที่สิบสองสายที่สองครับ สไลด์กลับไปหาช่องที่สิบอ่าตรงนี้ตรงนี้ใหม่นะครับ ต่อเนื่องนะครับ ช้าๆตรงนี้นะครับ อ่า เริ่มจากนี้กัน อ่าเดี๋ยวผมโฟกัสตรงนี้นะครับ ช่องที่สิบนะครับ สายหนึ่ง ช่องที่สิบสอง แล้วก็ดีดช่องที่สิบสองสไลด์ไปหาช่องที่สิบสี่ครับ ตามด้วยนิ้วชี้ช่องที่สองสายสองสไลด์กลับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดีดซ้ำอีกทีสไลด์ไปหาช่องที่เจ็ดอ่าจบจบ groove ที่สามครับ เดี๋ยวผมเอา groove ที่สามอีกรอบนะครับต่อไป groove ที่สี่นะครับ ในช่วงต้นเล่นเหมือนเดิมนะครับ อ่า สายสองเหมือนเดิมครับ ช่องที่ห้า hammer on อีกรอบหนึ่ง hammer on อีกรอบนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดีดช่องที่เจ็ดตรงนี้นะครับ สไลด์ไปหาช่องที่สิบเหมือนเดิมครับ ต่อเลยนะครับ ช่องที่สิบนะครับ สายหนึ่งครับ สิบสอง แล้วก็เป็นสำเนียงเหมือน groove ที่สองครับ แต่รอบนี้นะครับ โน้ตตัวนี้จะถูกปล่อยนะครับ ไม่ไม่หยุดเสียงนะครับ อ่า โน้ตตัวที่สามที่เล่นตรงนี้นะครับ จะไม่หยุดเสียงนะครับ ลักษณะเล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือดีดลงไปสไลด์ หยุดเสียงด้วยการเอา pick แตะเหมือนจะดีดขึ้นนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นช่องที่สองดีดขึ้น หยุดเสียงด้วยการเอา pick แตะเหมือนจะดีดลงนะครับ แล้วก็ดีดอีกทีนะครับ สไลด์จากช่องที่สิบสองไปหาช่องที่สิบสี่นะครับ ปล่อยเลยครับ รอบนี้ปล่อยเลยครับ ทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับอ่าผมเล่น groove ที่สี่ใหม่อีกรอบนะครับ ผมเล่นทั้งหมดช้าๆใหม่อีกรอบนะครับกรุ๊ปหนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ สวัสดีครับ